สวัสดีครับเพื่อนๆชาวช่อง FC และก็ช่องนกกรงหัวจุกคนเคยเซียนนะครับสำหรับมาวันนี้ไม่ได้มาทำคลิปเกี่ยวกับเทคนิคการสอนอะไรเกี่ยวกับนกนะครับแต่ว่ามาแบบถามมา FC ถามมาตอบไปไอ้ที่ตอบได้ก็ตอบนะครับคนไหนอาจจะลืมบ้างก็ต้องขออภัยกันนะครับ ก็มีคุณ FC ที่ใช้ ชื่อว่าคุณสมพงษ์นะครับ FC ชื่อคุณสมพงษ์คุณสมพงษ์นามสกุลอะไรจำไม่ได้นะครับคุณสมพงษ์ขอให้นโกช่วยแนะนำวิธีเผาผิวปาก ดีดนิ้วเรียกนกอะไรประมาณนี้ว่ามีวิธีการผิวยังไงสำหรับส่วนตัวแล้วผมไม่มีนะครับวิธี ดีดนิ้ว ผิวปากอะไรประมาณนี้เพื่อเรียกนกให้นกเรียกกลับผมเพราะว่าการเลี้ยงนกของผมผมจะไม่เล่นกับนกครับเพื่อนๆ FC คงจะเข้าใจนะครับว่าผมจะไม่ผิวปากกับนกไม่เล่นไม่หยอกกับนกนะครับจะเล่นก็คือไปเล่นที่สนามแข่งนะครับคุณสมพงษ์ไม่แนะนำให้เล่นกับนกนะครับถ้าเป็นเทคนิคส่วนตัวของผมผมจะไม่เล่นกับนกเพราะว่าการที่เราไปผิวปากกับนกบางทีนกนะครับเราไปวิดวิววิดวิวมากๆอ่ะมันจะกลายเป็นอาจจะเกิดเพลงเสียได้นะครับผมก็เลยจะไม่เน้นข้อนี้นะครับ ขอบคุณนะครับคุณสมพงษ์ที่ถามมานะครับแล้วก็มี ถ้าเอ่ยชื่อ FC ผิดก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับเพราะว่า FC บางคนก็ใช้ชื่อภาษาอังกฤษผมก็จำไม่ได้ผมพูดสดเลยอ่านครั้งเดียวและคุณสมพงษ์แล้วก็เป็นคุณเจษดานะครับคุณเจษดาถามว่านะครับไอ้กรงบินน่ะเราควรใช้กี่เมตรดีนะครับกรงบินนะครับต้องบอกว่ากรงบินน่ะ มันกำหนดไม่ได้นะครับว่ากี่เมตรว่าจะดีไม่ดีนะครับเอาเป็นว่าอยู่ที่ปัจจัยของเราเองแล้วก็สถานที่นะครับถ้าเรามีสถานที่ที่กว้างนะครับก็สามารถทำกรงบินยาวได้นะครับไม่จำเป็นต้องกว้างเอาถ้าเหมาะเลยก็สัก กว้าง1เมตรยาว4เมตรกำลังบินดีนะครับเพราะว่า นกอ่ะ ก็เหมือนคนเราครับได้วิ่งที่กว้างๆได้วิ่งตามสนามฟุตบอลร่างกายก็จะต้องแข็งแรงกว่าคนที่วิ่งอยู่แต่ในห้องนะครับจริงไหมครับ ยังไงก็เอากว้าง1เมตรยาว4เมตรแค่บินไปกลับเนี่ยครับ บินไปกลับออกกำลังกายวันหนึ่งสัก10นาทีเนี่ยกำลังกายกำลังใจ แล้วก็พวกหลอดลมระบบปอดกล้ามปีกจะแข็งแรงนะครับแต่ยังไงผมเน้นกรงบินถ้ามีนะครับเน้นบินในร่มนะครับ ขอบคุณคุณเจษดานะครับแล้วก็ตามด้วยคุณ อะไรนะภาษาอังกฤษยาเดลอะไร <laughs> จำไม่ได้จำคำว่า shop หลังก็แล้วกันนะครับยาเดล shop อะไรประมาณนี้ครับ ถามว่า นะครับ แกเรียกน้าหรือเรียกพี่ผมจำไม่ได้นะเลี้ยงยังไงให้นกร้องครับ เวลาหิ้วไปส่วนมากจะ ร้องส่วนมากจะไม่ค่อยร้องอ๋อ ส่วนมากจะหิ้วไปแล้วไม่ค่อยร้องคือ เลี้ยงยังไงให้ร้อง ร้องมั่งไม่ร้องมั่งแต่ส่วนมากส่วนใหญ่หิ้วไปแล้วไม่ค่อยร้องประมาณนี้ก็แสดงว่า ก็ให้ฟันธงว่าก็คงจะ นกยังเลี้ยงยังไม่ถึงนะครับถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็เลี้ยงยังไม่ถึงครับต้องเลี้ยงนิ่งๆหน่อยนะครับเลี้ยงนกอย่าไปไม่ใช่วันนี้หิ้วซ้ายวันนี้หิ้วขวาเลี้ยงนิ่งๆให้อาหารการกินให้ผลไม้ให้หนอนเหนินให้เป็นเวลาครับเข้าออกเช้าออกแดดเป็นเวลาเข้าร่มอาบน้ำให้เป็นเวลาเดี๋ยวนกจะเก่งเองครับมีเวลาก็พาเที่ยวบ้างครับอาทิตย์หนึ่งพาขึ้นรถไปเที่ยวบ้านเพื่อนสมาชิกสักครั้งหนึ่งทำให้นกได้มีการพัฒนาการขึ้นไปนะครับไม่ใช่ว่าเที่ยวทุกวันเที่ยวทุกวันนะครับไม่ดีนะครับยังไงอาทิตย์หนึ่งพาขึ้นรถเที่ยวไปบ้านเพื่อนสมาชิกดูนะครับเลี้ยงนิ่งๆครับอย่าไปเลี้ยงแบบ ว่าหวังผลว่าจะต้องร้องนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผมก็เลี้ยงแบบเงียบๆครับ ขอบคุณนะครับคุณยาเดลช็อป ที่ถามมาแล้วก็จะเป็นคุณ อะไรนะ คุณ วุรพรอะไรสักอย่างนะครับถ้าผิดต้องขออภัยด้วยอยากให้ทำเรื่อง อยากให้ผมแนะนำคลิปทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องกล้วยนะครับทำไม เพราะว่าทำไมนกกรงหัวจุกชอบกินเฉพาะกล้วยน้ำว้ากับกล้วยหินนะครับก็เพราะว่า ผมไม่เคยทำคลิปหรอกครับแล้วก็มีคุณ วุรพรอะไรเนี่ยถามมาคนเดียวเรื่องกล้วย ไม่รู้จะทำคลิปแบบไหนดีนะครับเพราะว่าถ้าพี่น้องชาวใต้เขานิยมปลูกกล้วยหินนะครับเขาก็จะให้นกกรงหัวจุกกินกล้วยหินเพราะว่าเขาบอกว่ากินกล้วยหินดีนะครับ ส่วนทางภาคกลางภาคตะวันออกเรานิยมกล้วยน้ำว้า ก็ให้กินแต่กล้วยน้ำว้านะครับก็แล้วแต่ความสะดวกครับแต่ว่ากล้วยอื่นนกมันไม่กินครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยไข่กล้วยหอมกล้วยอะไรเนี่ยผมเคยให้นกกินครับไม่กินกับเน่าเปล่าๆครับก็เห็นกินแต่ กล้วยน้ำว้า กับกล้วยหินครับ ก็ถือว่ากล้วยทั้งสองชนิดนี้ก็มีประโยชน์กับนกกรงหัวจุกมากที่สุดครับ ขอบคุณนะครับคุณบุรพรอะไรถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็มาอีกท่านหนึ่งคุณจิรวัฒน์ สอบถามมาว่าไอ้ราวแขวนราวแขวนสูงกี่เมตรนะครับราวแขวนสูงกี่เมตรผมโอ้โหผมก็ไม่ได้ไปเคยทำราวนะครับแต่มันนานแล้วครับเคยทำราวแขวนสูงนะครับ แต่จุนกได้ล็อกหนึ่ง16 ตัวจำได้ แต่ว่า จำไม่ได้ความสูงมันเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าถ้าเราทำอยู่บ้านเราก็แค่เอาสุดมือเรา2 เมตรกว่าแหละครับ เรายืนขึ้นแขวนแล้วกะว่าหัวเราไม่โขกเราเดินแล้วหัวไม่โขกตีนกรงก็ใช้ได้ครับเรา ห่างประมาณกรงต่อกรงก็ห่างกันประมาณ80 เมตรไอ้80 เซนนะครับกรงเราระหว่างกรงกับกรงอ่ะห่างกัน80 เซนพอนะครับเอาพอประมาณครับผมก็จำไม่ได้ครับเพราะมันนานมาแล้วแต่รู้ว่าสูง2 เมตรกว่าครับ เราอย่าแขวนแล้วเราต้องเดินแล้วไปชนนะครับเอาแค่ เฉี่ยวหัวเรานิดนึงใส่หมวกกันน็อกแล้วเฉี่ยวนิดนึงเอาเราแขวนถึงไปใช้ได้2 เมตรกว่าไม่ถึง3หรืออะไรประมาณนี้ครับผมจำไม่ได้จริงๆครับ และมาที่คุณแบงค์นะครับคุณแบงค์ถามมาว่าคุณแบงค์1127นะครับสอบถามมาว่า ให้นาโกช่วยทำวิธีการไล่แดดนกใช่ไหมครับโอ้ส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยไล่แดดครับนี่เป็นเรื่องจริงนะครับผมจะตากแดด น้อยครับเรื่องแดดผมไม่เน้นครับเน้น น้อยมากครับแดดผมเน้นการอยู่ในร่มกับการกินการบินอะไรแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะครับวัน หนึ่งได้บินสักนิดนึงแดดก็5 นาที10 นาทีแค่นั้นผมไม่ค่อยเน้นมากนะครับเรื่องแดดนะครับสำหรับคุณแบงค์ ส่วนใหญ่สังเกตดูนะครับคุณแบงค์ นกเก่งๆนกที่กินหัวนะครับเรื่องแดดเขาจะน้อยมากครับบางตัวออก10 นาทีต่อวันบางตัว20 นาที นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะใช้เวลาอยู่ในร่มกับการกินการบินเนี่ยนะครับหัวใจสำคัญเลยนะครับนกแถมแล้วน้ำขนจะสมบูรณ์ครับ แดดมันแค่ตัวประกอบไม่มากครับถ้า 100% ให้แดดไป 20% พอครับ ยิ่งถ้านกเขาแข่งทุกอาทิตย์แล้วแดดวันปกติเขาไม่ออกเลยนะครับรอออกวันแข่งทีเดียว แล้วก็คุณ มาที่คุณสุดท้ายนะครับคุณมัส อะไรล่ะ มัสตาสติหรืออะไรเนี่ยภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยนะครับที่ผมจำไม่ค่อยได้ให้บอกว่าวันที่ฝนตก ถ้าเกิดฝนตกเราจะทำความสะอาดพื้นกรงไหม วันที่ฝนตก ทำความสะอาดพื้นกรงไหมถ้าทำได้ก็ดีนะครับแต่ว่าไม่ต้องเอาสายยางไปฉีดในกรงนะครับมันจะทำให้กรงชื้นเพราะว่าฝนมันตกอยู่แล้วใช่ไหมครับกรงจะชื้นเดี๋ยวเกิดกรงมันไม่แห้งเราคลุมผ้าไปแล้วนกมันจะเป็นหวัดนะครับ เอาเป็นว่าวิธีการทำความสะอาดพื้นกรงนะครับก็แค่เราดึงถาดออกมาเลยครับดึงถาดมามีเกียงขัดปูนนะเราก็มาปาดขี้ปาดอะไร ออกไปเท่านั้นพอครับเจอเศษอาหารเศษอะไรเราก็ปาดออกนอกกรงทิ้งไปเลยแต่ถ้าเพื่อนๆมีเวลาว่างก็เอาออกมาใส่ก๊อกน้ำล้างสกอตไบรท์หน้าหลังทำความสะอาดตั้งให้แห้งแป๊บหนึ่งพอมันแห้งดีเราก็เก็บ เข้าไปใต้กรงนกเหมือนเดิมแล้วก็ถึงเวลาก็คลุมผ้านอนครับไม่จำเป็นต้องไปล้างในกรงนะครับเพราะว่ามันจะช่วยยืดอายุของกรงเราด้วยนะครับล้างถาดก็ล้างข้างนอกแบบนี้แห้งแล้วเราก็ถึงเข้าในครับ ยังไงวันนี้ มาวันนี้ก็มาแบบง่ายๆนะครับแค่ถามมาต่อไปคนไหนลืมนิดลืมหน่อยก็ทักกันมาสอบถามได้ครับเดี๋ยวไวๆนี้ เราจะมีเทคนิคดีๆมานำเสนอหรือเพื่อนๆคนไหนมีอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเรื่องไหนที่ผมรู้ ผมก็จะตอบให้ได้ถ้าเรื่องไหนที่มันเกินความสามารถที่ผมจะรู้ ผมก็จะไปถามเพื่อนๆในกลุ่ม มาอีกทีหนึ่งเพื่อมาบอกเล่ากันอีกทีนะครับใครหรือใครมีข้อเสนอแนะนำดีๆก็แนะนำกันมาได้ครับถือว่าช่องนี้ไม่ใช่เป็นช่องของผมเป็นช่องของ FC ครับมีอะไรเล่าสู่กันฟังครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ